สวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนโยกังทุกท่าน วันนี้พบกันอีกเช่นเคยกับช่อง TOTEA Channel วันนี้ผมพามาชมตี้ฟาร์มเซียนห้าครับ อี พี ที่สองครับ เมื่อวานผม นี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สะพานแรกครับ นักล่าหมีกับนักล่าเสือครับ เลเวล monster หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด กับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครับ วันนี้ผมมานี่ครับ ขึ้นมาหน่อยครับ ขยับขึ้นมาสะพานที่สองครับ นักล่าเสือครับ เลเวล หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครับ สองตัว แล้วก็นักล่าเสือขาวครับ เลเวล หนึ่งร้อยหกสิบสาม ครับ monster ห้าตัวครับ นี่ครับ เอาหมอยืนตรงนี้ครับ คอสะพานครับนี่ครับ แล้วก็มิโกะครับ เด้งเลือดอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ดูครับ พิน debuff ครับ ติด debuff พินครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครับ นักล่าเสือ นี่ครับ นักล่าเสือขาวครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ครับ ตรงนี้ เวลมันเลยครับ มอนเจ็ดตัวนะครับท่านผู้ชม ดูครับ กดแค่นี้ครับ ยาเทพไร้มนทินครับ ก็ลายเขียวครับ พินของผมก็ยืนได้นะครับ พิน debuff อย่างเดียวครับ โอ้โห นี่ใช้ skill หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ พินไว้ debuff ให้ monster เราตีเบาครับ monster ตีตัวเราเบา นี่ครับ มัน drop อะไรบ้างครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ อาวุธ หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ ชุด หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เกาะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ นี่ครับ ชุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ตกครับ อาวุธ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตกหมดเลยครับ นี่ครับ มี skill ครับ มีปานครับ drop หมดเลยครับ เกาะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็ตกครับ แล้วก็เซตครับ เซต หนึ่งร้อยห้าสิบ ตกหมดเลยครับ แล้วก็เซต หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ จะตกยากนิดนึงนะครับ นี่ยืนตรงนี้ยืนสบายครับ ชิวๆนะครับ ตีมอน พินหนึ่งตัวครับ debuff นี่ครับ แล้วก็ธนูยืนยิงสองตัวครับ นินจาครับ นี่ครับ ลดเกาะครับ ลดเลือด โนโฮครับนี่ครับ ตัวนี้ครับ ยืนตอกเลยครับ โนโฮเซียนห้าครับ มีแค่พินครับ พินกับมิโกะเซียนเซียนสี่ นี่ครับ map นี้เป็น map ที่เซียนสี่ครับ เซียนสี่ เซียนห้า เซียนหกครับ ที่มาได้นะครับ เซียนสามมาไม่ได้นะครับ เวลไวเลยครับท่านผู้ชม ดูแสง แสง skill ครับ โอ้โห อลังการงานสร้างนะครับ นี่ก็วิ่งมาครับท่านผู้ชม ปิด skill หน่อยครับ อืม ถ้าจบม่อนไวก็เวลขึ้นไวนะครับท่านผู้ชม ดูครับ ม่อนวิ่งเข้ารัวๆเลยครับ ยืนไหวครับ เพราะว่ามีพินครับ debuff สบายเลยครับ ดูพินผมใส่ครับ เซตของพินนะครับ เสื้อร้อยสิบครับ ใช้ตั้งแต่เลเวลร้อยสิบมาเลยครับ ตอนนี้ร้อยสี่สิบหกก็ยังใช้อยู่ครับ ใช้ได้ยาวๆเลยครับ ดูนะครับเซียนห้านะครับ ค่อยเปลี่ยนนะครับ เสื้อ เซตก็ประมาณนี้ครับ เซต ทำเองหมดนะครับ ฮอปเน่าไว้ครับ เกาะก็อันนี้ครับร้อยสี่ห้าครับ ฮอปเน่า คุมกับค่าเงิน หูก็ปีศาจบวกสองครับสร้อยธรรมดาครับ นี่ครับ อาวุธผมใช้ครับ อาวุธ ร้อยสี่สิบบวกหกครับ ใช้เป็นเวลสองครับ ปานสองครับ ไว้ debuff ครับ ไฟแปดวินหนึ่งทลายห้านะครับ เน้น debuff อย่างเดียวครับ พินครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ อี พี นี้สวัสดีครับ อย่าลืมกด กดไลค์ครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวดูคลิปหน้าครับ คลิปหน้าไม่รู้ว่าจะ ขยับไม่ไหมนะครับ ขยับมาก็นี่ครับ วินกรติดเชื้อครับ ถ้าถ้าขยับเวลมานะครับ ค่อยๆไปครับ ค่อยไปทีละนิดครับ ตอนนี้เวลตรงนี้ครับสบายแล้วครับ นี่ครับของตกรัวๆนะครับนะครับ ที่อื่นครับ ไปนะครับท่านผู้ชม